ระบบขับถ่ายนะคะ คือถ้าเป็นเรื่องของขับถ่ายทางลมหายใจก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คือของเสีย เพราะฉะนั้นถ้าก็ถามว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถูกกำจัดที่ไหนก็ต้องที่ถุงลมปอดนะคะ อุจจาระคือของเสียที่อยู่ในรูปของแข็ง เอาอวัยวะอะไรเป็นตัวกำจัด ลำไส้ใหญ่จะทำเขาเรียกว่าอะไรจะดูดของดีกลับแล้วไอ้กากเนี่ยก็จะมีการบีบตัวออกไปนะคะ ส่วนถ้ามันเป็นรูปของเหลวมันก็จะมีเหงื่อ แล้วก็มีปัสสาวะถามเหงื่อ ในร่างกายเราอ่ะจุดที่เหงื่อออกเท่ากันไหม ไม่เท่าบริเวณไหนที่เหงื่อออกเยอะที่สุด ที่ฝ่ามือฝ่าเท้ามันจะมีรูขุมขน จะมีอยู่ปริมาณเยอะ กว่าตรงอื่น คือตรงนี้มีเยอะแต่ว่ารูขุมขนไม่ได้ใหญ่ รูขุมขนเยอะกับรูขุมขนใหญ่อยู่คนละตำแหน่งกันถ้ารูขุมขนเยอะก็อยู่ที่ฝ่ามือฝ่าเท้า มันจะเหงื่อออกง่าย แต่ถ้าเหงื่อออกเยอะๆซอกๆก็จะแถวรักแร้เพราะว่าตรงนี้รูขุมขนมันจะใหญ่ถามว่า ในเหงื่อมีอะไรบ้าง มีน้ำมีอะไรอีก ยูเรียนะคะยูเรียแอมโมเนียอะไรพวกนี้นะคะทำให้มันมีกลิ่นด้วยดังนั้นถ้าเขาถามนะคะว่าในเหงื่อนะลูกว่ามันมีอะไรเป็นส่วนประกอบมันก็จะมีน้ำมีเกลือ แล้วก็จะมียูเรีย แล้วถ้าในปัสสาวะ ก็คล้ายๆกันก็มีน้ำมีเกลือ มีสารเคมีประเภทแบบยาที่เรากินเข้าไปอ่ะแล้วร่างกายมันไม่ต้องการมันก็จะขับออกนะคะมันมีสารเคมีมีสารพิษต่างๆนะคะ เรื่องของระบบปัสสาวะ เกิดขึ้นที่ อวัยวะไหนนะ นะคะปัสสาวะเนี่ยก็คือของเสียที่อยู่ในรูปของของเหลวอวัยวะที่ทำหน้าที่กำจัดก็คือไตนะคะถามว่า ไอ้ของเสีย ที่ไตมันต้องกำจัดเนี่ยมันมากับอะไร มันเข้าไตมากับ เลือดเส้นเลือดดำกับเส้นเลือดแดงนะคะ มันเหมือนกันคือพอเลือดออกจากหัวใจปุ๊บมันจะไปทั่วร่างกายดังนั้นเลือดที่ออกจากหัวใจก็คือเลือดอะไร โอเคเพราะฉะนั้นเลือดแดงก็จะเข้าสู่ไต นะคะ เลือดแดงเข้าสู่ไตไตทำหน้าที่กรองของเสีย อวัยวะที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้เราเรียกว่าไต ส่วนตรงนี้เราเรียกท่อไตหลอดไตท่อไตส่วนอันนี้เราเรียกว่ากระเพาะ กระเพาะปัสสาวะแล้วก็อันนี้ก็คือ ท่อปัสสาวะ หลังจากท่อปัสสาวะแล้วก็คือฉี่แล้วแหละนะคะออกมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นนี่คืออวัยวะที่เกี่ยวเนื่องไตตรงนี้จะทำหน้าที่กรองเสร็จของเสียจะถูกผ่านส่งผ่านท่อไตแล้วไปเก็บไว้ที่ กระเพาะปัสสาวะนะคะกระเพาะปัสสาวะมีความจุประมาณ800ประมาณ800นะลูกบาศก์เซนติเมตร800มิลลิลิตรก็ได้ แต่ว่าตอนที่เราปัสสาวะออกมาแต่ละครั้งเนี่ยปัสสาวะหนึ่งอันนี้คือความจุนะเรียกความจุ800แต่ปัสสาวะเราแต่ละครั้งถ้าเขาเฉลี่ยออกมา จะอยู่ที่ประมาณ500ปัสสาวะหนึ่งครั้งนะ500 cm ยกกำลังสาม ตอนไหนที่เรารู้สึกปวดฉี่แต่อาจจะยังไม่ต้องฉี่แต่เราปวดแล้วเมื่อมีปัสสาวะอยู่ประมาณ250 cm ยกกำลังสามอันนี้ก็คือปวดฉี่ได้แล้วนะคะไตนะมันจะมีโครงสร้างสองชั้นค่ะมันออกมาเนี่ยมันก็จะมีไตชั้นนอกตรงนี้กับไตชั้นในนะคะส่วนตรงนี้เราเรียกว่าหน่วยไต หน่วยไตจะอยู่ระหว่างไตชั้นนอกกับไตชั้นในซึ่งถามว่าการกรองเลือด ที่เข้ามาเนี่ยมันจะเกิดการกรองที่บริเวณหน่วยไต โดยถ้าเราขยายรูปขยายตรงไหนเดี๋ยวเด็กบอกครูคะขยายตรงไหน ก็คือ ไอ้กระจุกตรงเนี้ยเวลาเราขยายแล้วมันก็จะเป็นรูปนี้ นะคะ เขาบอกเลยว่าบริเวณที่เมื่อกี้นี้ที่เราเรียกว่าหน่วยไตเนี่ยคือทั้งหมดนี้เลย ทั้งหมดนี้เลยคือหน่วยไตการกรองนะคะหลักๆการกรองจะเกิดขึ้นบริเวณกระจุกเส้นเลือดฝอยตรงนี้ในตำแหน่งนี้มันจะมีชื่อเรียกว่าโกโมรูลัสหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะ กรองเลือดของที่ ใหญ่หรือเล็ก ถึงจะผ่านตัวกรองออกมาได้เครื่องกรองเนี่ยของที่เล็กกว่ามันถึงจะผ่านตัวกรองออกมาได้ดังนั้นนะคะของที่ผ่านมาได้ต้องไม่ใช่โปรตีนเพราะโปรตีนมันจะใหญ่ ต้องไม่ใช่เกล็ดเลือดต้องไม่ใช่เม็ดเลือดเพราะมันมีขนาดใหญ่ตำแหน่งที่หนึ่ง ตรงโกโมรูลัสกระจุกเส้นเลือดฝอยจะเกิดการกรอง ของที่ผ่านมาดูซิมีอะไรบ้างมีน้ำน้ำเป็นของดีหรือของเสีย กลูโคส กรดอะมิโน ของดีวิตามิน ยูเรีย พวกโซเดียม โพแทสเซียม มันคือธาตุแร่ธาตุ ถ้ามันมีเยอะเกินไปก็ถือว่าเป็นของเสียนะคะดังนั้น ตรงที่กรองผ่านตรงโกลเมอรูลัสกรองออกมามีทั้งของดีและของเสียนะคะลูก ทีนี้มันต้องแยกสิ ของที่ทิ้งไปกับน้ำปัสสาวะต้องเป็นของดีหรือของเสีย ของที่ไปกับปัสสาวะก็เป็นของเสียของที่มากเกินไปแล้วมันจะกำจัดออกเฮ้ยแล้วทำยังไงล่ะก็ตอนเนี้ยของที่ผ่านมามันมีทั้งของดีและของเสียดังนั้นบริเวณที่สองคือบริเวณท่อขดแบบนี้ค่ะมันจะเป็นท่อทำหน้าที่ที่สองทำหน้าที่ในการดูดกลับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นท่อใช่ไหมคะเส้นเลือดฝอยกับท่อเนี่ยมันจะอยู่ชิดกัน นะคะมันจะเกิดการดูดกลับนะคะเอาของที่มีประโยชน์เนี่ยดูดกลับไปส่วนของที่เป็นของเสียมันก็จะส่งต่อมานะคะเพื่อให้มาถึงบริเวณที่คัดหลั่งแถวๆนี้นะคะแถวๆนี้เป็นการคัดหลั่งหมายเลข5ช่วงนี้หรือทิ้ง บริเวณทิ้งแสดงว่า ระหว่างที่มันผ่านนะคะเลือดที่ผ่านการกรองมาแล้วช่วงที่มันผ่านตรงเนี้ย ของดีจะถูกดูดกลับไปแล้วเพราะฉะนั้นของที่เหลืออยู่ในท่อนี้ก็จะเป็นของเสียทั้งหมดนะคะก็จะถูกทิ้งผ่านกลวยอะไรคะ ผ่านกลวยไต ไปเก็บไว้ที่ไหนคะ กระเพาะปัสสาวะ โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้ถามว่าหน้าที่ของหน่วยไตมี3หน้าที่หน้าที่แรกก็คือกรองเลือดหน้าที่ที่2ก็คือดูดกลับสารที่มีประโยชน์หน้าที่ที่3ก็คือคัดหลั่งทิ้ง โอเคนะ ดังนั้นมันเลยเกิดการกำจัดของเสียในรูปปัสสาวะออกมา ไตมีสองข้างรูปร่างคล้ายถั่วแดง ไอ้พวก ยาที่เรากินเวลาคุณหมอให้ยามาเนี่ยสารอันไหนที่ไม่ได้ใช้มันก็จะถูกขับออกนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีแต่พวกยูเรียโซเดียมนะคะที่ถูกขับออกสารพิษต่างๆก็ถูกขับออกได้ ครูถามนิดนึงถ้าเขาตรวจ คนที่เป็นเบาหวานเขาจะเก็บปัสสาวะไปตรวจแล้วเจอ ว่ามันมีน้ำตาลกลูโคสอยู่ในน้ำปัสสาวะ มันมีโปรตีนอยู่ในน้ำปัสสาวะแสดงว่าไตเราทำงานเป็นยังไงปกติดีไหม ไม่ปกติใช่เลยนะคะดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานมันจะมีโรคพ่วงมาก็คือโรคไตนะคะเนื่องจากว่า เบาหวานเนี่ยมันกินน้ำตาลเข้าไปเยอะน้ำตาลมันทำให้เลือดเป็นกรดดังนั้นมันต้องมีการขับไฮโดรเจน ประจุบวกเนี่ย มีการขับเยอะทำงานเยอะทำงานเยอะไตก็จะเขาเรียกว่าก่อนที่มันจะพังนะมันเริ่มทำงานไม่ปกติแหละ ดังนั้นมันก็จะเลยทำให้สารที่ออกมาเนี่ย บางตัวที่ไม่ควรออกก็ออกมานะคะอ่ะโอเค